และตอนนี้เราอยู่ที่ศูนย์แสดงพันธุ์สัตว์น้ำสมุทรสาครที่เพิ่งเปิดใหม่ เข้าฟรีหยุดทุกวันพุธ คนเยอะมาก มากกว่าที่คิดไว้เยอะเลย ตื่น ถึงแล้ว ตื่นทุกคน พี่ฉลาม น้องนาวาน น้องนาวาน ถึงศูนย์แสดงพันธุ์สัตว์น้ำสมุทรสาครแล้ว ตื่น ตื่นเร็ว
ฉลามคะถึงแล้วดูปลาเปล่า
ตื่นหรือยัง Let's go ตื่นหรือยังน้องนาวานดูพี่ฉลามอะ พี่ฉลามเร็วปลากลับบ้านหมดแล้ว
ปลากลับบ้านแล้ว
ปลากลับบ้านแล้วพี่ฉลามเร็ว เอาเร็ว ไปไปไปเร็วฮึบ Let's go โอ้โห คนเยอะแยะไปหมดเลย
ดูแอน
โอ้
ว้าว
อยู่ไหนอะ พี่ฉลาม
พี่ฉลามดูปลาใกล้ๆ
เร็วๆโอ้ยปลาเต็มเลย นาวานอะ นาวานดูปลาเปล่า
โอ้ยนี่ไง
วานลงแล้วลงแล้วลงแล้วเอาลงแล้วไปดูดิ นาวานโอ้โหพี่ฉลามปีนแล้วเร็วนี่ทางนี้ นาวาน โอ้โหนี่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 ดูเร็วดูเร็ว ขอหน่อย ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล เบาๆนะคะเดี๋ยวเขาตกใจนะ ตื่นแล้วน่ารักจริงๆเลย ไปดูเร็ววัน
มาไปแล้วไปแล้ว
นาวานครับ นาวานมาเร็ว
ปลามา โอ้ย
เฮ้ย ไปเร็วโอ้ยนาวานโดนปลากัดเหรอ ฉลามมานี่ครับ โอ้ยปลาใหญ่ไปเลยเลย อุ้ยปีนขึ้นไปดูไหมเอาเปล่า ขึ้นไปดูเปล่าขึ้นไปดูไหม ไหนอันไหนอันไหนอันไหน อุ้ยอันเบลอเลยนะ ขึ้นไปดูเปล่าเร็ว พี่อยากดูไหมครับไป เพื่อนเต็มเลยเห็นเปล่าเห็นเพื่อนเต็มเลยเปล่า ดูเร็วไปหานาวานกันไหมไปป่ะ พี่จะหลาไปหานาวานไหมไปเลยป่ะ นี่อะไรเนี่ยปูม้าแดงปูม้าแดงดูเร็วปู
ใครบอกจะเที่ยว
ปูอยู่ไหนปูหาช่วยหาหน่อยช่วยตัวหาปูโอ้วานวิ่งแล้วเหรอวานวิ่งแล้วโอ้โหพี่ปลาเต็มเลยน่ารักเปล่าน่ารักไหม น่ารักอ่ะโอ้โหดูดิข้างบนดิ
ดูดิดูดิพี่ปาว่ายมาหา
โอ้โห อ้าวเรียกปลาเหรอโอ้โหดูปลาตัวยาวดิ ไหน ปลานอนอยู่เหรอ
นี่ไงโกอยู่ไม่ต้องไปไหน
เอายิ้มหวานหน่อ
ยิ้มหวานยิ้มหวานดูดิดูดิ
ย เอาปลาปลาอยู่นี่ปลาอยู่นี่ปลาอยู่นี่
กลัวอะไรไม่ต้องกลัวปลามันอยู่ข้างในตู้
โอ้โห
ปลามันอยู่ในตู้มันทำอะไรไม่ได้
น่ารักกันจริงๆเลย
ปลากี่ตัวนับยัง ปลากี่ตัวนับยัง
ไหนปลาตัวยาวอยู่ไหนปลาตัวยาวอยู่ไหนปลาตัวยาวอยู่ไหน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  นี่เหรอเอาระวังชี้หน่อยระวังชี้หน่อยโอ้โหมีอุโมงค์ด้วยเหรอ
นี่ รางวัลที่ อะไรนะครับ
โอ้โห มีอุโมงค์ด้วยเหรอปลาตัวใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
มันมองเห็นไหม
ไปดูไหมดูปลาตัวใหญ่ไหมไป
ว้า วดูดิดูดิ
โอ้โห
ดูดิดูดิ
ดูแล้วนี่ไง โหดูนี่ดิ ปลาหมอทะเลหรือเปล่าเนอะ เฮ้ย เฮ้ย วานอยู่นี่นาวานอยู่นี่คนอยู่นี่เต็มเลยดูดิเพื่อนเต็มเลยอุ้ยเป็นอุโมงค์เลย โอ้โหข้างบนปลาเยอะแยะไปหมดเลย ใช่ป่ะ โอ้โห ไปนู่นเอาไปเลยไปไปไปวิ่งมาดิ เร็วบ๊ายบายบ๊ายบายกลับบ้านแล้วเร็ว
บายบายพี่ปาหน่อย
นู่นนู่นบ๊ายบายที่ปางนู้นบ๊ายบาย บ๊ายบายเดี๋ยวถูตู้ บ๊ายบายบ๊ายบายเดี๋ยวถูตู้แล้วไง บ๊ายบายเดี๋ยวถูตู้ บ๊ายบายครับบ๊ายบายกลับบ้านแล้ว เย้แบบกระชับสั้นฉับไวน่ารัก ชมฟรีฮะ ไปกลับบ้านบ๊ายบายครับบ๊ายบาย
วานเห็นเต่าเปล่าชี้โกดูหน่อย
พี่เต่าดูเร็วพี่เต่าอยู่ไหน
เต่าอยู่ไหนชี้โกดูหน่อยแล้ว
พี่เต่ากับปลาดาวอยู่ไหน
ปลาดาวอยู่ไหน
โอ้โห
เห็นทั้งคู่เลย
นาวาน่ะพี่เต่ากับปลาดาวอยู่ไหน
วาน
โอ้โหชี้ชี้ชี้
แล้วชี้โกดูหน่อยโกมองไม่เห็น
โอ้ โห มาถึงแล้วสมุทรสาครเฮ้ยถึงแล้วเหรอสมุทรสาครอะ ยิ้มหวานหน่อย ยิ้มหวานหน่อยยิ้มหวานหน่อย โหแต่แก๊งน่ารักแบบเวอร์เวอร์